ยาดีแค่
สวัสดีค่ะ
ไหนรักษาปัญหาสิว มีปัญหาสิว
อยากรู้กันไหมคะ
ใช้ผลัดเซลล์ผิวจากที่ผลัดเซลล์ผิวแล้ว
รักพี่
แล้วผิวไม่สม่ำเสมอสามารถลอกซ้ำได้หรือเปล่า ลอกซ้ำได้เลยค่ะแต่ต้อง บำรุงผิว1เดือนนะคะบำรุงผิว1เดือนบำรุงผิวและฟื้นฟูสภาพผิวเต็มผิวรอเลยค่ะ1เดือนนี้หลังจากนี้คือบำรุงผิวให้เต็มที่ส่วนหน้าที่ลอกไม่สม่ำเสมอนะเพื่อนๆไปเช็คผิวตัวเองก่อนนะว่าก่อนที่จะผลัดเซลล์ผิวอ่ะเราเป็นคนที่ผิวสีผิวของเราค่ะสม่ำเสมอหรือเปล่าสีผิวของเราเท่ากันหรือเปล่าอันนี้เช็คผิวก่อนและดูว่าปริมาณครีมที่เราทาค่ะทาได้ทั่วหน้าหรือเปล่าถ้าเราทาครีมได้ทั่วหน้าและก็สีผิวเดิมของเราค่ะไม่มีความด่างเลยสีผิวของเราสม่ำเสมอกันเลยตอนลอกออกมายังไงก็จะเท่าเคียงใกล้เคียงกันจะไม่เป็นด่างเป็นดวงอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่ามันผลัดเซลล์ก็คือยกชุดเลยยกชุดผลัดเซลล์ออกไปเลยดังนั้นนะคะเช็คผิวก่อนผลัดเซลล์ผิวด้วยเพราะว่าตอนที่มันลอกอ่ะมันก็ลอกหมดถ้าเพื่อนๆทาจนถึงจุดที่มันแห้งเต็มที่มันจะลอกหมดนะแต่ถ้าบางประเภทบางคนจากประสบการณ์ตรงที่เลิฟเจอคือหน้ามันยังไม่แห้งเต็มที่ยังไม่ลอกหมดแต่ดันไปหยุดครีมก่อนค่ะหน้ามันก็เลยลอกไม่เต็มที่มันก็ลอกเฉพาะบางที่มันก็อาจจะแบบเป็นหย่อมๆหย่อมๆไปนะเพื่อนๆหย่อมๆแล้วกันนะใช้คำนี้แล้วกันเป็นจุดๆจุดๆจุดๆบางพื้นที่ลอกแล้วก็บางพื้นที่ที่ไม่ลอกดังนั้นค่ะถ้าเกิดเคสนี้เพื่อนๆไป มันไม่ได้อยู่ในกระบวนการผลัดเซลล์ผิวแล้วเนาะเราหยุดไปละก็ต้องกลับไปบำรุงเอาความชุ่มชื้นผิวเติมเต็มเข้าไปกับผิวก่อนและหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่บำรุงเสร็จแล้ว ให้ทำยังไงหลังจากที่บำรุงเสร็จแล้วถึงกลับเข้ามา stage ของการผลัดเซลล์ผิวคือเริ่มผลัดเซลล์ผิวตั้งต้นใหม่เลยค่ะและก็ทาครีมให้ทั่วหน้าให้หน้าแห้งเต็มที่มันจะลอกได้ดีค่ะถ้าหน้าไม่แห้งเต็มที่หยุดไปก่อนหรือไปเอาบำรุงอาจใส่หน้ามาอีกหรือไปทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นโน่นใส่กันแดดเข้าไปทารองพื้นเข้าไปมันไประงับการผลัดเซลล์ผิวค่ะมันทำให้กระบวนการผลัดเซลล์ผิวชะงักดังนั้นเพื่อนๆอย่าทำและมันก็ สมมติว่าถ้าเป็นไปได้อะคนที่สามารถไม่แบบว่าไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ไม่ต้องใช้หน้าอะไรเยอะค่ะเพียวๆเลยค่ะรักษาเพียวๆหายเร็วแบบนั้นหายเร็วกว่าเอาเป็นว่านะคะฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันพิจารณาตัวเองก่อนสภาพผิวหน้า เป็นยังไง ระหว่างนั้นระหว่างรอก็เตรียมผิวรออีก1เดือนเจอกันมาผลัดเซลล์ผิวได้เลยค่ะสงสัยตรงไหนลองดูคลิปอื่นๆที่เลิฟทำเป็นความรู้ให้นะคะเพื่อนๆเข้าไปดูเพราะว่าเป็นความรู้ที่มาจากประสบการณ์จริงและเป็นเรื่องราวดีๆที่เลิฟเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะถ้าใช้ตามนี้เห็นผลสำเร็จแน่นอนค่ะลองใช้ดูนะทุกคนค่ะ